นี่คือดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากโลกหลายร้อยล้านปีแสง ซึ่งมีสิ่งมีชีวิตที่เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่ ประเทศ เอ ประเทศที่ฉันอาศัยอยู่ ขณะนี้กำลังทุกข์ทรมานจากความชราภาพอย่างร้ายแรงของประชากร และฉันจะหางานหลังเรียนจบมหาลัย ก็ต้องมีทะเบียนสมรสก่อน ถ้าไม่มีแฟนหรอ <laughs> ง่ายเลย ไปบริษัทจัดหาคู่สมรส แต่ถ้าหากปฏิเสธก็จะต้องจ่ายภาษีโสดสูงถึงสิบล้านหยวน บริษัทจัดหาคู่สมรส ฉัน เย่ชิงกวาง อายุ ยี่สิบสอง ปี เพิ่งเรียนจบจากมหาวิทยาลัย แต่ก็น่าเสียดายที่กลายเป็นคนโสด ก็เลยต้องมาหาคู่สมรสที่บริษัทจัดหาคู่สมรส พวกเราเป็นใคร มาโสด ไม่มีหาแฟน เพราะมีความสุขกับการอยู่คนเดียว พูดอีกทีสิ เพราะขี้เหร่ ดอกไม้ซีที่สง่างามอย่างฉัน กลับต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่น่าเศร้า ที่ต้องให้องค์กรจัดสรรคู่หาให้ ถ้าไม่ใช่เพราะถูกแฟนเก่าทิ้งก่อนวันเรียนจบหนึ่งวัน โทษไอ้ผู้ชายสุนัขคนนั้นคนเดียวเลย กรุณานำเอกสารของคุณไปที่นั่น แล้วเขย่าหมายเลข คอมพิวเตอร์จะรันเลขอัตโนมัติออกมาสิบหมายเลข แต่ละหมายเลขจะมีคู่ประจำตำแหน่งตัวเลขนั้นๆอยู่ ให้คุณเลือกอีกหนึ่งหมายเลขนั้นออกมา หืม มีแค่ตัวเลข ไม่มีข้อมูลอะไรเลยสักอย่าง เราจะให้ฉันเลือกยังไง ถ้าหากภายใน สามสิบ วินาทีคุณยังเลือกไม่ได้ ระบบจะทำการสุ่มเลือกอัตโนมัติให้คุณ เมื่อถึงตอนนั้นก็อย่าเสียดายภายหลังก็แล้วกัน ระบบนับถอยหลัง สามสิบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวสิ เดี๋ยว ขอแสดงความยินดีด้วย ยินดีด้วย คุณเย่ชิงกวาง บริษัทจัดหาคู่สมรส เลือกคู่หมายเลข หนึ่งสามหนึ่ง สี่ห้าสองหนึ่ง ให้คุณ กรุณาไปที่เคาน์เตอร์บริการ เพื่อรับข้อมูลสถานะของบุคคลหมายเลข หนึ่งสามหนึ่ง สี่ห้าสองหนึ่ง ของคุณ ขอให้ชีวิตการแต่งงานของพวกคุณ สุขสันต์ มีลูกหัวปีท้ายปี หืย หุบปาก ฉันไม่ใช่เครื่องคลอดลูกนะ เฮ้ย ช่างเหอะ ขั้นแรกรับใบรับรองอย่างเป็นทางการก่อน แล้วก็กลับไปที่มหาวิทยาลัย เพื่อไปรับใบรับรองสำเร็จการศึกษา จากนั้นก็มองหางานดีๆ รอให้มีรายได้ แล้วก็จะหมดกังวลว่าจะไม่มีโอกาสจ่ายภาษีหย่า แล้วเลือกสามีใหม่ คุณเย่ นี่คือชื่อสกุลคู่ของคุณ กรุณาถือไว้ให้ดี เราได้ทำการติดต่อคู่ของคุณให้เดินทางมาเพื่อดำเนินการเอกสารร่วมกับคุณแล้ว ตามกฎหมายของประเทศตลอดหนึ่งปีต่อไปนี้ คุณจำเป็นต้องพักอาศัยอยู่ที่บ้านคู่หมั้นของคุณ ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทางบริษัทจัดหาคู่อาจจะเข้าไปตรวจสอบได้ทุกเมื่อ เย่ฉุนชิง ชื่อนี้ทำไมคุ้นๆจัง นี่มัน เอ่อ คุณชายมหาเศรษฐีที่ถูกจัดอันดับจากฟอบนี่นะ คนที่รวยที่สุดในโลก ผู้ชายที่ผู้หญิงทุกคนในประเทศเออยากแต่งงานด้วย โนหนึ่ง ปัจจุบันโสด แต่แต่แต่ว่า ใครกล้าเขย่ามาเจอฉัน ฉันขอแนะนำให้เธอรีบเตรียมสุสานของตัวเองไว้ได้เลย ฉัน ฉันขอเขย่าใหม่อีกรอบได้ไหมคะ อย่าแม้แต่จะคิด คนสวยๆแต่ไร้คู่อย่างคุณ ฉันเจอมาเยอะแล้ว ทำไมไม่มีแฟนนะหรอ ก็เพราะสเปคสูงเกินไปไง เลือกมากเลือกไม่ สุดท้ายก็ต้องอยู่คนเดียวใช่ไหม มาถึงบริษัทจัดหาคู่สมรสแล้ว แต่ก็ยังแก้ไม่หาย ไม่ใช่แบบนั้น คนที่ฉันเขย่าได้ คนที่นามสกุลเหมือนฉัน ไม่แน่อาจจะเป็นญาติกันก็ได้ แต่แบบนี้มันทำไมเข้าข่าย สุพรรณทุศาสตร์หรอกหรอ แย่ฉุนชิง แย่ชิงกวาง คือการจับคู่ที่เกิดขึ้นหลังจากการวิเคราะห์ข้อมูลอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว คุณต้องไว้วางใจประเทศ ไม่มีมั่วแน่นอน เลือกใหม่ไม่ได้จริงๆหรอคะ ถ้าจะต้องจ่ายเงิน ฉันก็ยินดีค่ะ คุณคิดว่าจะต้องจ่ายค่าปรับแค่สิบล้านหรอ มันจะมีผลต่อเครดิตของคุณด้วย และแม้กระทั่งถูกจับเข้าคุก มันก็จะเป็นรอยเปื้อนไปตลอดชีวิต คุณสามารถรับผลที่ตามมาได้หรือเปล่า <laughs> สวรรค์จ๋า ท่านฉิงครับ เราใกล้ถึงบริษัทจัดหาคู่สมรสแล้วครับ ท่านฉิง ได้โปรดลงโทษผมเถอะครับ ถ้าไม่ใช่ผมผมพลาด ลืมจ่ายภาษีโสดให้ท่าน ชื่อของท่านก็จะไม่ถูกส่งไปยังบริษัทจัดหาคู่แบบนี้ แต่ว่าผมก็ได้แจ้งทนายให้ไปที่บริษัทจัดหาคู่แล้วนะครับ เขาจะต้องว่าความจนกระทั่งผู้หญิงคนนั้นยอมแพ้ แล้วก็ถอนตัวแน่นอนครับ พี่ใหญ่กำลังอยู่ในช่วงเวลาสำคัญของการเลือกตั้งประธานาธิบดี ถ้าฉันปฏิเสธบริษัทจัดหาคู่ ก็ไม่รู้ว่าโศกนาฏกรรมทางการเมือง จะทำให้เกิดความยุ่งยากเกี่ยวกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน ท่านฉิงครับ ท่านไม่ต้องห่วงนะครับ ตอนนี้ประชาชนยังไม่ทราบเรื่องนี้ ข่าวหลังคลื่น บุ้ม เย่ฉุนชิง หนึ่งในสิบอันดับแรกของผู้ที่ไม่ต้องการการสมรส ถูกเขย่าได้ที่บริษัทจัดหาคู่สมรสในเขตภาคเหนือของเมืองหลวง โอ๊ย ทำไมข่าวรั่วไหลเร็วขนาดนี้เนี่ย ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันแน่ ฉันต้องการข้อมูลทั้งหมดของเธอ ท่านฉิงครับ ผู้หญิงคนนี้ครับ หืม นั่น ทำไมเป็นเธอ ห้องรับแขก สวัสดีครับคุณเย่ ผมสกุลศรีเป็นทนายของคุณชายเย่สำหรับเรื่องที่คุณเขย่าหมายเลขได้คุณชายเย่ ผมจะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมด แม้ว่าปัจจุบันคุณชายเย่จะอยู่ในสถานะโสด แต่คุณเซี่ยเย่เหยียนก็กำลังจะเป็นคู่หมั้นของท่านในไม่ช้า ผมเชื่อว่าไม่จำเป็นต้องให้ผมแนะนำคุณ คุณน่าจะทราบดีว่าคุณเซี่ยเย่เหยียนคือใคร นางเงือกหนึ่งเดียวในโลกไม่ได้เป็นแค่สมบัติแห่งชาติของประเทศเอของเรา แต่เธอเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์อันดับหนึ่งที่ผู้ชายระดับสูงสุดในประเทศเออยากแต่งงานด้วยที่สุด หากคุณเป็นฝ่ายขอยกเลิกการจับคู่ในครั้งนี้ เงินค่าปรับที่ต้องชำระ คุณชายเย่จะเป็นคนจัดการเองให้ทั้งหมด และนอกจากนั้นท่านก็จะให้เงินจำนวนหนึ่งแก่คุณ เพื่อเป็นการชดเชย คุณคิดว่าอย่างไงครับ ปัญหามันไม่ใช่เรื่องเงิน คุณเย่ คุณคงไม่คิดว่าคุณมีรูปลักษณ์ที่สวยงาม ถึงสามารถเปรียบเทียบกับคุณเซี่ยได้ใช่ไหม ลูกสาวของเกาะที่ห่างไกล เมื่อเทียบกับคุณเซี่ยแล้วก็เป็นเพียงเมฆกับโคลน <laughs> เซี่ยเหยียนเหยียนก็เป็นนางเงือกหนึ่งเดียวในโลกหรือไง ปีนั้นเพื่อช่วยเธอจากมะเร็งเม็ดเลือดขาวเรื้อรัง ฉันจึงเกิดมา แต่พ่อแม่ตระกูลเซี่ยก็ปกปิดการมีอยู่ของฉัน จนกระทั่งตอนที่ฉันหกขวบ เขาก็ทิ้งฉันที่ป่วยหนักลงทะเล ให้ฉันเกิดเองตายเอง โชคดีที่ป่วยหลังจากปลูกถ่ายไขกระดูกให้เซี่ยเหยียนเหยียนเรียบร้อยแล้ว หน้าตาน่าเกลียดขนาดนี้มันเหมือนนางเงือกที่ไหนกันเล่า รีบดึงลงไปให้ตายซะ <laughs> แม่ ลูกสาวชาวประมงแล้วมันยังไงเหรอ ฉันเขย่าเลขด้วยคุณสมบัติที่พึงมี ไม่ได้ขโมยใคร ไม่ได้แย่งใครมาสักหน่อย นอกจากนั้นประเทศก็ยอมรับว่าเราเป็นคู่ที่ดี และไม่ว่าอย่างไรก็จะมอบคุณชายเย่คนนี้ให้ฉันให้ได้ ถ้าพวกคุณไม่ยอมก็ไปฟ้องประเทศเลยสิ <laughs> คุณเย่ ผมรู้มาว่าพ่อของคุณป่วยเป็นยูเรเมีย อาการเป็นพิษในเลือด คุณเซี่ยมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลทุกแห่งในประเทศ ถ้าหากเธอทักทายไปสักนิดสักหน่อย เกรงว่าแม้แต่การฟอกไตพ่อของคุณก็คงทำไม่ได้อีก คุณแน่ใจเหรอว่าจะดื้อดึงแย่งผู้ชายของเธอต่อไป คุณกล้า คุณกล้า หืม นั่น คุณ คุณเป็นใคร <laughs> ผม เย่ฉุนชิง ฉันคือเย่ฉุนชิง โอ๊ย เจ็บ ปล่อยฉัน อืม เย่ชิงกวาง วาสนาดีนักนะ ถึงเขย่ามาถูกฉันได้ โอ๊ย เข้าใจผิดแล้ว ทางบริษัทเป็นคนจัดให้ ฉันเองก็เป็นผู้ถูกกระทำเหมือนกัน ขนาดในฝัน ฉันยังไม่เคยคิดจะเขย่าได้คุณเลย เธอ เธอไม่เคยคิดเขย่าได้ฉัน แล้วคุณจะเอายังไง ถ้าอยากให้ฉันเป็นคนปฏิเสธ อืม ไม่มีทางสักหรอกเว้ย อยากเซ็นก็เซ็นไปคนเดียวเหอะ เธอกล้าเซ็นก็ลองดู หืม ป๋อจัว ไปเรียกเจ้าหน้าที่สำนักงานกิจการพลเรือนมา ฉันยอมรับคู่ที่ฉันถูกจัดสรรให้หา หนังสือยอมรับข้อผูกพันในการจับคู่โดยสมัครใจ คุณ คุณแน่ใจเหรอ ทำไม เธอไม่กล้าเซ็นหรือยังไง What? ไม่มีอะไรที่ฉันไม่กล้าหรอกย่า ดูให้ชัดๆ ฉันเซ็นแล้ว ถึงทีคุณ เออเออเออท่านฉิง โปรดไตร่ตรองอีกครั้งเถอะครับ ผู้ใหญ่ของท่านต้องการให้ท่านแต่งงานกับคุณเซี่ย ไม่ใช่หรือครับ นั่นสิครับ อีกอย่างคุณเซี่ยก็เป็นนางเงือกหนึ่งเดียวในโลก ที่เป็นถึงสมบัติประเทศเชียวนะครับ ฉันไม่มี plan จะเปิดสวนสัตว์ <laughs> เขาเซ็นจริงๆแล้ว คุณเย่ คุณชายเย่ ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองท่าน ที่ได้เป็นคู่สมรส ที่ได้รับการคุ้มครองโดยประเทศอย่างเป็นทางการ นี่คือใบรับรองอย่างเป็นทางการ นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ทั้งสองท่านจะมีเวลาทำความรู้จักกันเป็นเวลาหนึ่งปี หนึ่ง สามารถเปลี่ยนใบรับรองให้เป็นทะเบียนสมรสได้ทุกเมื่อ สอง หลังจากที่ผู้หญิงตั้งครรภ์ทั้งสองฝ่ายจะได้รับสิทธิประโยชน์พิเศษ สาม หากพัฒนาความสัมพันธ์อื่นๆเป็นการส่วนตัวหรือนอกใจ จะถูกกฎหมายลงโทษ โทษฐานที่โกง สี่ ฝ่ายหญิงฝ่ายชายจะต้องอาศัยอยู่ด้วยกัน เจ้าหน้าที่จากบริษัทจัดหาคู่อาจจะไปเยี่ยมเยียนได้ทุกเมื่อ ที่กล่าวมาคือเงื่อนไขที่คู่จัดสรรจำเป็นต้องทราบ มีคำถามค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเข้ากันไม่ได้จริงๆล่ะคะ หลังจากครบหนึ่งปีสามารถยื่นเรื่องขอยกเลิกการจัดหาคู่ได้ เมื่อได้รับการอนุมัติยกเลิกจะต้องจ่ายค่าเสียหายหลายสิบล้านเช่นเดิม แต่จะไม่มีการลงโทษอื่นๆอีก เออเออ คุณชายเย่ ตอนนี้คุณสามารถพาคุณเย่กลับบ้านได้แล้วล่ะ ขอบคุณที่มาส่งฉันที่มหาลัยก่อนที่ฝนจะตกนะ รบกวนรอฉันสักครู่ จุนชิง นายแน่ใจแล้วใช่ไหม ว่าจะรับการจัดสรรคู่ครั้งนี้ เพื่อฉันจริงๆหรอ แต่ฉันฟังที่ชายชราพูด การแต่งงานระหว่างนายกับเซี่ยเหยียนเหยียนกำลังจะเข้าสู่วาระในไม่ช้า เย่สือถิง พี่ใหญ่ของเย่จุนฉิง นายชอบเซี่ยเหยียนเหยียนมากเลยไม่ใช่หรอ ชอบมากถึงขั้นสร้างสระว่ายน้ำนางเงือกไว้ให้เธอเลยนี่ การแต่งงานระหว่างตระกูลมันก็แค่น้ำตาลไอซิ่งบนเค้ก จะมีหรือไม่มีก็ได้ การแข่งขันการเลือกตั้งประธานาธิบดีของพี่ใหญ่ต่างหาก คือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้างั้นเย่ชิงกวางก็คงไม่ใช่รักแรกพบของนายหรอกนะ ขนาดในฝันฉันยังไม่เคยคิดจะเขย่าได้คุณเลย ผู้หญิงแบบนั้นผมจะไปชอบเธอลงได้ยังไง ท่านชิงครับ ผมมีลางสังหรณ์ว่าเรื่องนี้มันจะไม่จบง่ายๆอย่างที่คิดนะครับ ตามหลักแล้วการจับคู่สมรสจะเป็นการจับคู่ของคนที่ใช่ แต่ว่าคุณแย่คนนี้ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ไม่มีอะไรคู่ควรกับท่านเลยนะครับ ไม่คู่ควรหรอ นอกจากความเป็นเลิศทางวิชาการและความสวยของเธอแล้วก็ไม่มีอะไรที่น่าชื่นชมได้อีก และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือเธอเคยมีประสบการณ์เรื่องความรักมาก่อนแต่ก็กลับถูกแฟนทิ้ง ผู้หญิงแม้แต่เด็กมหาลัยยังไม่เอาแต่วันนี้กลับมาให้ท่านรับช่วงต่อ อ้าวท่านฉิงท่านลงรถทำไมครับ หอพักมหาลัยซี ตายล่ะฝนตกหนักมาก กลัวว่าแย่จุนฉิงจะรอนานก็เลยเปลี่ยนแต่ชุดลืมเปลี่ยนรองเท้า เท้าเราจะโดนน้ำไม่ได้เด็ดขาดเพราะมันอาจจะกลายเป็นหางปลาก็ได้ ฮะ แย่ชิงกวาง ซือหยุนเฉินเขามาทำไม ฉันจะมาถามเธอคนที่ด่าอิงอิงลงเว็บบอร์ดมหาลัยว่าเป็นมือที่สามเนี่ยคือเธอใช่ไหม อืมอิงอิง มือที่สาม เว็บบอร์ดเหรอ มหาลัย หยุนเชิญฉันจะเลิกกับเขาแล้วตอนเนี้ยฉันอยากแต่งงานกับนายได้หรือเปล่าวันที่รับประกาศนียบัตรวันนั้นฉันผิดที่ฉันเป็นคนบอกเลิกเธอเธอจะด่าจะว่าฉันยังไงก็ได้ฉันยอมรับแต่อิงอิงเขาไม่เกี่ยวข้องอะไรด้วย เขาอะน่าสงสารฉันจะไม่ช่วยเขาไม่ได้หรอก พอเหอะฉันไม่เคยคิดทำเรื่องแบบนั้นเลย นี่เธอกล้าทำแต่เธอไม่กล้ารับงั้นหรอเมื่อก่อนฉันมันตาบอดจริงๆตลอดระยะเวลาที่ฉันคบเธอฉันเคยทำผิดต่อเธอสักครั้งไหม ไม่ ฉันจะบอกเธอตรงๆนะที่เราเลิกกันก็เพราะเธอน่ะหน้าบอบบางเกินไปไม่เหมาะจะเป็นภรรยาของฉันเลยสักนิด อย่างเช่นอากาศแบบเนี้ยเธอก็จะไม่ยอมเดินเองถ้าไม่ให้ฉันแบกก็จะอยู่ในหอไม่ยอมออกไปข้างนอกเลย ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฉัน ถ้างั้นตอนนี้เธอก็เดินออกมาเลยสิ หืม สายตาแบบนั้น เดินไปรอบๆมหาลัยกับฉันสักรอบให้ฉันเชื่อว่า เธอกลัวการเสียฉันไปมากกว่าการที่รองเท้าแตะของเธอเปียก <laughs> ที่แท้ในใจเธอฉันมันก็ไม่ได้สำคัญอะไร เย่ชิงกวางหยุดทำร้ายอิงอิงอย่างโหดร้ายโดยอ้างว่าฉันนอกใจเธอสักที เขากับเธอมันต่างกัน <laughs> คุณชายโปรดระวังเท้าด้วยครับ หืม <laughs> ทำไมรู้สึกเหมือนถูกเพ่งเล็ง คนพวกนี้แค่ดูก็รู้ว่าไม่ธรรมดาฉันรีบเพ่นก่อนดีกว่า หยุดร้องซะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว คุณจะทำอะไร ก็แฟนเก่าของเธอบอกว่าเธอบอบบางไม่ใช่หรอ วันฝนตกก็ต้องให้คนแบกถึงจะออกจากหอได้ คุณปล่อย อืม เกาะให้ดี เช็ดน้ำตาให้แห้ง ตอนนี้น้ำตาทุกหยดของเธอที่ไหลออกมา คือหลักฐานของการนอกใจ ระวังฉันจะฟ้องเธอเข้าคุก ปล่อยนะ ฉันไม่ต้องการให้คุณแบก เธอแน่ใจ แน่สิ <laughs> เย่ฉุนชิงจะต้องโยนฉันทิ้งแล้วจากไปแน่นอน จับให้แน่น น่าเสียดายที่ประเทศสั่งให้ฉันแบก ถ้าเก่งจริงก็อย่าเขย่ามาถูกฉันสิ ขาก็อยู่ให้มันนิ่งๆหน่อย ระวังจะโดนฝน เขากำลังเป็นห่วงฉันหรอ ดูดูไป เขาก็หล่อดีเหมือนกันนะ แต่เสียตรงที่นิสัยเน่าไปนิดหน่อย อ๋อ เย่จุนฉิง ฉันมีคำถามนึงอะว่า ก่อนหน้านี้คุณอยากให้ฉันยกเลิกการจับคู่ของเรามากเลยไม่ใช่หรอ ทำไมตอนนี้ถึง เปลี่ยนความคิดแล้วล่ะ พี่ชายของฉันกำลังเข้าร่วมการเลือกตั้งประธานาธิบดี จะมีช่องโหว่ให้ทางศัตรูการเมืองเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นไม่ได้ อ๋อ เป็นงี้นี่เอง เธอคิดว่าฉันจะรักเธอตั้งแต่แรกพบอย่างนั้นหรอ <laughs> ขอยกเลิกคำพูดดีๆเมื่อกี้นะบัดดลก็จริง งั้นหลังจากนี้เราสองคนไม่ต้องห่วง ครบหนึ่งปี ขอยกเลิกคำร้องจับคู่ทันที เธอจะไม่ถูกลงโทษใดๆทั้งสิ้น ดังนั้นเมื่อถึงตอนนั้น ฉันจะเป็นคนจ่ายเงินค่าปรับ ส่วนเธอก็ใส่หัวไปก็พอ หา ความคิดในสมองของเย่ชิงกวางหวนมาโปรด เย่ฉุนจิง เธอเป็นคนเสนอข้อยกเลิกคำร้องเองนะ ฉันไม่ต้องจ่ายค่าปรับใดๆเลย กรี๊ด แต่ว่าฉันอย่าแสดงความตื่นเต้นอะไรออกไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขากลับคำขึ้นมา ฉันรับรอง เมื่อถึงเวลาปุ๊บ ฉันก็จะหายไปปั๊บ จะไม่สร้างความวุ่นวายอะไรให้คุณเด็ดขาด พอได้ยินว่าจะแยกกันหลังจากครบหนึ่งปี ก็ดีใจขนาดนี้เชียว เย่ชิงกวาง เธอไม่เคยเปลี่ยนไปเลยสักนิดจริงๆ ต่อให้ฉันกลับมาเริ่มใหม่ได้อีกครั้ง เธอก็ยังจะจากฉันไปอยู่ดี ถ้าต้องการให้ฉันทำอะไรก็บอกได้เลยนะ ดี งั้นก็อยู่ให้ห่างๆฉันหน่อย ยิ่งไกลก็ยิ่งดี อย่ามากระทบชีวิตฉันอีก ราชาเพชรสิบอันดับแรกและอันดับที่ห้าสูญเสียตำแหน่งบนสุดและเกาะกลางลึกลับยินดีต้อนรับสาวปลาคาร์ฟ ประเทศ เอ เกาะกลาง คุณชายฉิงคุณหญิงเย่
คุณชายฉิงคุณหญิงเย่ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับมาค่ะ โอ้ไม่เคยคิดเลยว่าเกาะกลางลึกลับนี้จะเป็นคฤหาสน์ของตระกูลเย่ มันคือศูนย์กลางทางอำนาจของประเทศเอชูนะอีกอย่างขบวนต้อนรับนี้ก็เวอร์วังเกินไป ต่อไปเธอก็พักอยู่ที่นี่ฉันมีธุระไปละเฮ้ยคุณช่วยแนะนำฉันมากกว่านี้หน่อยสิคุณผู้หญิงเย่ผมเป็นพ่อบ้านผู้ดูแลคฤหาสน์ของตระกูลเย่ขออนุญาตให้ผมเป็นคนแนะนำให้คุณเองครับตอนนี้คุณกับคุณชายฉิงคือคู่สมรสทางการที่จัดให้ในทางทฤษฎี คุณสามารถทำอะไรก็ได้ในคฤหาสน์แห่งนี้ ทางทฤษฎี นอกจากสระว่ายน้ำนางเงือกที่นั่นเป็นสถานที่ที่คุณชายฉิงสร้างขึ้นมาตามขนาดร่างกายของคุณเซี่ยงเหยียนเหยียนบุคคลผู้ไม่เกี่ยวข้องอย่าได้เข้าไปแตะต้องเชียวเชอะฉันไม่ไปหรอก คฤหาสน์ตระกูลเย่มีบอดี้การ์ดดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอย่างเคร่งครัด หากคุณมีความต้องการใดคุณสามารถเรียกใช้ได้ทุกเมื่อถ้าเช่นนั้นกระผมขอตัวก่อนแล้วกันครับ นี่ก็คือความลึกเท่าทะเล เมื่อคุณเข้าสู่ครอบครัวที่ร่ำรวยงั้นเหรอ ผ่านไปครึ่งเดือน เป็นอีกวันที่ฉันยังหางานทำไม่ได้เหมือนเดิม <laughs> ทั้งๆที่ฉันได้คะแนนสอบสัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์โคโค่สูงมากเห็นเห็น แต่สุดท้ายก็ถูกคนอื่นแย่งไปหน้าตาเฉย รายการประชาสัมพันธ์บุคลากร ชื่อลู่อิงอิง คะแนนของเขาน้อยกว่าฉันแล้วทำไมเขาถึงไม่เลือกฉันคุณเย่ฉันไม่สามารถบอกอะไรได้ค่ะบัดซบลู่อิงอิงความสัมพันธ์ดีมากสินะ เชื่อไหมฉันก็อยากหาเส้นสายไต่เต้าเข้าไปได้เหมือนกัน ว่าแต่ ฉันจะไปหาที่ไหนล่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป